กลับไม่ได้ไปต่อไม่ไหว
สวัสดีค่ะ เรื่องที่ตอนนี้เรียกว่าร้อนที่สุดเลยคงหนีไม่พ้นเรื่องของคุณแอน JKN ที่มีข่าวลือล่าสุดออกมาแบบสะเทือนวงการมาก คือมีคนอ้างว่าตอนนี้อาจจะเดินทางไปเม็กซิโกแล้วพร้อมกับเงินก้อนใหญ่มหาศาลถึง 6,000 ล้านบาท ที่เขาบอกว่าถูกแปลงเป็นคริปโตเคอเรนซีไปหมดแล้ว
ครับ ฟังดูแล้วเหมือนพล็อตหนังเลยนะฮะ ซึ่งข่าวลือนี้ก็ดันมาพร้อมกับการที่คุณแอนปิดบัญชี Instagram ส่วนตัวไปพอดี มันก็เลยยิ่งทำให้คนสงสัยกันไปใหญ่
เรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จากวันที่เคยเป็นเจ้าแม่ภารตะพันล้าน เป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คน มาจนถึงวันที่ซื้อกิจการ Miss Universe Organization แบบว่าสร้างความฮือฮาไปทั่วโลก แล้วมันพลิกผันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง วันนี้เรามีข้อมูลมีบทวิเคราะห์หลายชิ้นเลยค่ะ ที่จะเอามาลองปะติดปะต่อเรื่องราวของ JKN กันว่าเส้นทางมันเป็นมายังไงกันแน่
ดีเลยครับ เพราะว่าเรื่องนี้มีรายละเอียดที่ซับซ้อน แล้วก็มีบทเรียนสำคัญสำคัญซ่อนอยู่เยอะมากเลย ทั้งสำหรับนักลงทุนและก็คนทั่วไปที่ติดตามข่าวด้วยครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ต้องย้อนกลับไปก่อนปี 2565 เลย ตอนนั้นภาพของคุณแอนจักรพงษ์คือนักธุรกิจหญิงข้ามเพศที่เก่งมาก ประสบความสำเร็จแบบสุดๆ เลยจากการนำเข้าคอนเทนต์ โดยเฉพาะซีรีส์อินเดียที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ครับ จนได้ฉายาเจ้าแม่ภารตะพันล้าน
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังพาบริษัท JKN เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้สำเร็จด้วย
ใช่ครับ จุดแข็งของ JKN ในตอนนั้นคือการเจาะตลาดที่ชัดเจนมาก เป็น niche market ที่ตัวเองเชี่ยวชาญ คือซื้อลิขสิทธิ์คอนเทนต์จากต่างประเทศมาเผยแพร่ในไทย ซึ่งต้องยอมรับว่าเขาทำได้ดีจริง ๆ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลย แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดจากบทวิเคราะห์หลาย ๆ ชิ้นก็คือ พอประสบความสำเร็จในประเทศแล้ว มันก็เกิดความทะเยอทะยาน คืออยากจะพุ่งไปสู่ระดับโลกแล้ว
และนั่นก็นำมาสู่จุดพีคที่สุดเลยใช่ไหมคะ เดือนตุลาคมปี 2565 ที่ JKN ประกาศข่าวใหญ่แบบช็อกโลก คือการเข้าซื้อกิจการองค์กรนางงามจักรวาลหรือ Miss Universe Organization โอ้โห ตอนนั้นจำได้เลยว่าทุกคนคือฮากันมาก
ฮือฮาทั้งในแง่ของความภาคภูมิใจที่คนไทยได้เป็นเจ้าของเวทีระดับโลกนะฮะ แล้วก็ฮือฮาในหมู่นักลงทุนด้วยครับ เพราะดีลนี้ใช้เงินราวๆ 800 ล้านบาท หรือ 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ พอประกาศข่าวนี้ออกไปปุ๊บ ผลประกอบการปี 2565 ก็ดูสวยหรูเลย มีรายได้รวม 2,423 ล้านบาท กำไรสุทธิ 318 ล้านบาท ราคาหุ้นนี่พุ่งจากแถวๆ 8 บาทไปแตะ 16 บาทเลยนะครับ
ขึ้นไปเท่าตัวเลย
เรียกว่าขึ้นไปเท่าตัวเลยครับ
แต่ตอนที่เขาซื้อ MUO เนี่ย ตอนนั้นทุกคนก็ดูจะตื่นเต้นกันไปหมดเลยนะคะ มันมีสัญญาณอะไรไหมที่คนทั่วไปพอจะเห็นได้ว่า นี่อาจจะเป็นการเดินเกมที่เสี่ยงเกินไป
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ถ้ามองย้อนกลับไปในข้อมูลตอนนั้นนะฮะ นักวิเคราะห์บางส่วนก็เริ่มตั้งข้อสังเกตแล้ว ว่า JKN ใช้เงินกู้ค่อนข้างเยอะในการขยายธุรกิจ และการซื้อ MUO ก็เป็นการก้าวเข้าไปในธุรกิจใหม่ที่ต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนสูงมาก ทั้งค่าจัดการประกวดค่าลิขสิทธิ์ต่างๆ แต่ด้วยภาพลักษณ์ที่มันดูยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จ สัญญาณเตือนเล็กๆ พวกนี้เลยอาจจะถูกมองข้ามไป
อ๋อ
โดยนักลงทุนรายย่อยส่วนใหญ่ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือความตื่นเต้นมันกลบความกังวลไปหมด แล้วความกังวลที่ว่ามันก็เริ่มปรากฏเป็นเรื่องจริงขึ้นมาในเดือนกันยายนปี 2566 เมื่อ JKN ผิดนัดชำระหุ้นกู้รุ่น JKN 239A มูลค่ากว่า 609 ล้านบาท จุดนี้เองที่เหมือนเป็นระเบิดเวลาลูกแรกที่ทำงาน
ถูกต้องครับ และมันไม่ใช่แค่ระเบิดลูกเดียวด้วย ในโลกการเงิน พอมีการผิดนัดชำระหนี้ตัวหนึ่ง มันไปกระตุ้นเงื่อนไขที่เรียกว่า cross default หรือการผิดนัดชำระหนี้ไขว้
เดี๋ยวนะคะ cross default หมายความว่าแค่ก้อนเดียวล้ม ก้อนอื่นที่ยังไม่ถึงกำหนดจ่าย ก็ล้มตามเป็นโดมิโนเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ ภาพของโดมิโนชัดเจนมาก มันทำให้หุ้นกู้ชุดอื่น ๆ ที่เหลืออยู่ทั้งหมด มูลค่ารวม ๆ กว่า 2,256 ล้านบาท ถูกเจ้าหนี้เรียกให้ชำระคืนได้ในทันที พร้อมกันหมดเลย
โอ้โห
ซึ่งแน่นอนว่าบริษัทที่สภาพคล่องกำลังตึงตัวอยู่แล้ว ไม่มีทางหาเงินก้อนใหญ่ขนาดนั้นมาจ่ายได้ทันที
แค่พลาดก้อนเดียวกลายเป็นหนี้ทั้งหมดมารุมทวงพร้อมกันหมดเลย แบบนี้บริษัทก็ชะงักทันทีเลยสิคะ
จะงักแบบไปต่อไม่ได้เลยครับ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ในเดือนพฤศจิกายน 2566 JKN ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลาย เพื่อขอความคุ้มครองจากเจ้าหนี้ แล้วก็พยายามหาทางปรับโครงสร้างหนี้ต่อไป
และผลกระทบที่ตามมาก็อย่างที่เห็นกัน ราคาหุ้น JKN ดิ่งลงเหลือไม่ถึง 1 บาท จนตลาดหลักทรัพย์ต้องขึ้นเครื่องหมาย SP
ครับ พักการซื้อขาย
ใช่ค่ะ พักกันซื้อขายยาวมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งคนที่เจ็บที่สุดก็คือนักลงทุนรายย่อย
แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้จบแค่วิกฤตทางการเงิน เพราะหลังจากนั้นหน่วยงานกำกับดูแลอย่างกลตหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ก็เข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียด แล้วก็พบประเด็นที่น่ากังวลเกี่ยวกับธรรมาภิบาลของบริษัทหลายอย่างเลย
มีประเด็นอะไรบ้างคะ ที่ทางกลตเขาพบ
ประเด็นแรกที่ถูกกล่าวโทษคือการเผยแพร่ข้อมูลเท็จครับ
ข้อมูลเท็จ
เป็นกรณีที่ JKN แจ้งข่าวว่า มีการขายหุ้น 50%ของบริษัทลูกที่ถือลิขสิทธิ์ MUO ออกไป แต่กลตไปตรวจพบว่า ธุรกรรมนี้อาจมีการลงวันที่ย้อนหลัง
อ๋อ อ
คืออาจจะเกิดขึ้นจริงหลังจากที่บริษัทยื่นขอฟื้นฟูกิจการไปแล้ว แต่พยายามทำให้ดูเหมือนว่าทำธุรกรรมนี้ไปก่อนหน้า
การทำธุรกรรมย้อนหลังนี้มันหมายความว่ายังไงคะ คือพยายามทำให้ดูเหมือนว่าขายไปก่อน จะมีปัญหาเพื่อให้ดูว่าบริษัทยังมีสถานะดีอยู่เหรอคะ
มีความเป็นไปได้ที่จะตีความแบบนั้นครับ ซึ่งการให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความจริงต่อตลาดทุนเนี่ยถือเป็นเรื่องร้ายแรงมาก สุดท้ายเรื่องนี้ก็จบลงด้วยการที่คุณแอนจักรพงษ์ถูกกลตใช้มาตรการลงโทษทางแพ่ง สั่งปรับเงินไปประมาณ 4.12 ล้านบาท และที่หนักกว่าคือ สั่งห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารในบริษัทจดทะเบียนนานถึง 56 เดือน
โดนแบนจากการเป็นผู้บริหารไปเกือบ 5 ปีเลยทีเดียว แต่มันยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมคะ ได้ยินว่ามีประเด็นที่หนักกว่านั้นอีก
ใช่ครับ ประเด็นที่ 2 นี่ร้ายแรงกว่า เพราะมันเป็นคดีอาญาเลย คือเรื่องงบการเงินที่ไม่ถูกต้อง ผู้สอบบัญชีไปเจอข้อพิรุธหลายอย่าง เช่น การบันทึกบัญชีหนี้สินค่าลิขสิทธิ์ที่ไม่ตรงตามช่วงเวลาที่ควรจะเป็น แล้วก็มีธุรกรรมการซื้อลิขสิทธิ์คอนเทนต์ที่ดูไม่สมเหตุสมผล คือซื้อซ้ำซ้อน ซื้อในปริมาณที่เยอะเกินความจำเป็นทั้งที่บริษัทกำลังขาดสภาพคล่องอย่างหนัก
ฟังดูแปลกมากเลยนะคะ ไม่มีเงินแต่กลับไปซื้อของเพิ่มเยอะๆ
นั่นแหละครับ ที่ทำให้กลตมองว่าอาจเป็นการลงบัญชีเท็จ เพื่อสร้างรายการบางอย่างในงบการเงิน สุดท้ายกลตเลยตัดสินใจยื่นฟ้อง JKN และผู้บริหารต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI ในข้อหาลงบัญชีเท็จ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการสอบสวนครับ
มิน่าล่ะคะ ตอนนั้นถึงมีข่าวว่ากลุ่มเจ้าหนี้หุ้นกู้เอง ก็เคยไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อกลต เพราะพวกเขากังวลว่าการกระทำต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องการขายหุ้น MUO อาจจะเป็นความพยายามยักย้ายทรัพย์สินหนีเจ้าหนี้
ถูกต้องครับ ความกังวลของเจ้าหนี้ก็สอดคล้องกับสิ่งที่กลตตรวจพบในเวลาต่อมา ซึ่งมันก็ยิ่งบั่นทอนความเชื่อมั่นที่มีต่อบริษัทลงไปอีก
เรื่องราวก็ดูเหมือนจะเงียบไปพักหนึ่ง หลังจากการยื่นฟื้นฟูกิจการ แต่ล่าสุดมันกลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้ง กับข่าวลือที่ค่อนข้างน่าตกใจมากเลยนะคะ ที่เราคุยกันตอนต้นรายการ
ครับ ข่าวลือที่อ้างอิงมาจากรายการของคุณสนธิลิ้มทองกุล ที่ระบุว่าคุณแอนจักรพงษ์อาจจะได้รับสัญชาติเม็กซิกันไปแล้ว และมีการโอนย้ายเงินกว่า 6,000 ล้านบาท ด้วยการแปลงเป็นคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เดินทางออกจากประเทศไทยไปแล้ว
6,000 ล้านบาทแปลงเป็นคริปโตนี่ มันจำนวนมหาศาลมากเลยนะคะ ฟังแล้วยังไม่อยากจะเชื่อเลย เรื่องนี้มีมูลความจริงมากน้อยแค่ไหนกันคะ
ตรงนี้ต้องย้ำกับผู้ฟังทุกคนก่อนนะฮะว่านี่ยังเป็นเพียงข้อกล่าวหา ที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานไหนเลย แต่แน่นอนว่าข่าวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนและความกังวลอย่างมหาศาล โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ถือหุ้นกู้กว่า 3,000 ราย ที่กำลังรอคอยการชดใช้หนี้อยู่ ซึ่งเฉพาะมูลค่าความเสียหายในส่วนของหุ้นกู้อย่างเดียว ก็ประมาณ 4,200 ล้านบาทแล้วครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าข่าวลือนี้เป็นเรื่องจริงขึ้นมา มันจะส่งผลกระทบต่อกระบวนการฟื้นฟูกิจการยังไงบ้างคะ
ตามกฎหมายแล้วกระบวนการฟื้นฟูกิจการก็จะยังดำเนินต่อไปครับ โดยมีผู้บริหารแผนที่ศาลแต่งตั้งเข้ามาดูแล แต่การติดตามทรัพย์สินเพื่อนำมาชำระหนี้คืนให้กับเจ้าหนี้จะซับซ้อนและยากขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลย และในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด หากไม่สามารถหาทรัพย์สินมาจัดการหนี้สินได้ มันก็อาจจะผลักดันให้บริษัทต้องเข้าสู่ภาวะล้มละลายจริง ๆ ในท้ายที่สุด
โอ้โห
ซึ่งหมายความว่าเจ้าหนี้อาจจะไม่ได้เงินคืนเลย หรือได้คืนน้อยมาก
ฟังมาทั้งหมดนี่มันเป็นมหากาพย์ที่ซับซ้อนแล้วก็น่าเศร้ามากเลยนะคะ โดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนรายย่อยที่ได้รับผลกระทบไปเต็มๆ พอจะสรุปเป็นบทเรียนที่เราทุกคนน่าจะเรียนรู้จากกรณีนี้ได้ไหมคะ
ได้แน่นอนครับ นี่เป็นกรณีศึกษาครั้งสำคัญมาก บทเรียนแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยคือ อย่าเชื่อแค่ข่าวใหญ่หรือสตอรี่ที่สวยหรูครับ การประกาศซื้อกิจการระดับโลกอย่าง Miss Universe มันฟังดูน่าตื่นเต้นสร้างความหวัง
ใช่ค่ะ
แต่เราต้องกลับไปดูพื้นฐานทางการเงินของบริษัทให้ลึกซึ้งเสมอ อย่างกรณีของ JKN ถ้าเราย้อนดูข้อมูลดีๆ จะเห็นว่ามีสัญญาณเตือนเรื่องการส่งงบการเงินล่าช้ามาก่อน หรือเคยถูกตลาดหลักทรัพย์แจ้งเตือน ซึ่งพวกนี้คือธงแดงเล็กๆ ที่นักลงทุนไม่ควรมองข้ามเลย
จริงด้วยค่ะ แล้วเรื่องความโปร่งใสก็เป็นอีกประเด็นที่สำคัญมากเลยนะคะ การที่กลตต้องเข้ามาตรวจสอบและลงโทษหนักขนาดนี้ สะท้อนให้เห็นว่าการเปิดเผยข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนและตรงไปตรงมา คือหัวใจของบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เลย ถ้าขาดธรรมาภิบาลตรงนี้ไป ความเชื่อมั่นมันก็พังทลายลงมาได้ง่าย ๆ
ถูกต้องครับ นั่นคือบทเรียนที่ 2 ความโปร่งใสคือหัวใจ ถ้าบริษัทไม่จริงใจกับนักลงทุน สุดท้ายก็จะไม่มีใครเชื่อถือ ส่วนบทเรียนที่ 3 ที่อยากจะเน้นย้ำเลยก็คือ หุ้นกู้ไม่ใช่การลงทุนที่ปลอดภัยเสมอไป หลายคนอาจจะเข้าใจว่าการลงทุนในหุ้นกู้ของบริษัทใหญ่ ๆ ที่มีชื่อเสียงเนี่ย ความเสี่ยงมันต่ำกว่าหุ้นเยอะ
ใช่ค่ะ คนส่วนใหญ่ก็คิดแบบนั้น คือเราเป็นเจ้าหนี้ยังไงก็น่าจะได้เงินคืนก่อนผู้ถือหุ้น
ในทางทฤษฎีใช่ครับ แต่กรณีของ JKN พิสูจน์ให้เห็นว่า ถ้าบริษัทบริหารกระแสเงินสดผิดพลาด มีภาระหนี้สินสูงเกินตัว ต่อให้เป็นบริษัทใหญ่แค่ไหนก็ล้มได้เหมือนกัน ดังนั้นก่อนจะลงทุนในหุ้นกู้ ต้องดูให้ลึกไปถึงโครงสร้างหนี้ของบริษัทนั้นๆ ด้วย ไม่ใช่ดูแค่ชื่อเสียงหรือผลตอบแทนที่เสนอให้
แล้วผลกระทบในภาพใหญ่มันมีมากกว่าแค่คนที่ลงทุนใน JKN ไหมคะ
มีแน่นอนครับ นั่นคือบทเรียนที่ 4 ผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของตลาดทุนโดยรวม กรณีแบบนี้มันบั่นทอนความเชื่อมั่นของนักลงทุนรายย่อยที่มีต่อตลาดหุ้นไทยทั้งหมดเลยนะฮะ มันทำให้คนรู้สึกว่าตลาดหุ้นมันน่ากลัว เต็มไปด้วยความเสี่ยงจากบริษัทที่ขาดธรรมาภิบาล จนอาจจะทำให้คนดีๆ ที่อยากจะออมเงินผ่านตลาดทุน ไม่กล้าเข้ามาลงทุนไปเลย
น่าคิดมากค่ะ แล้วบทเรียนสุดท้ายแล้วคะ น่าจะเกี่ยวกับข่าวลือล่าสุดเลยใช่ไหม
ใช่เลยครับ บทเรียนสุดท้ายที่สำคัญมากในยุคข้อมูลข่าวสารแบบนี้คือ การฝึกแยกแยะระหว่างข่าวลือกับข้อเท็จจริง เรื่องราวการแปลงเงิน 6,000 ล้านเป็นคริปโต แล้วหนีออกนอกประเทศ มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและชวนให้ติดตามมาก แต่การตัดสินใจลงทุน หรือแม้แต่การแสดงความคิดเห็นของเราเอง ควรจะอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลทางการที่ตรวจสอบได้ ไม่ใช่คล้อยตามกระแสข่าวที่ยังไม่มีการยืนยัน เพราะมันอาจจะสร้างความเสียหายหรือความเข้าใจผิดในวงกว้างได้
ชัดเจนมากค่ะ เป็น 5 บทเรียนที่สำคัญจริง ๆ
ไกล สุดท้ายก็กลายเป็นกรณีศึกษาครั้งสำคัญ ที่ทิ้งบาดแผลไว้กับนักลงทุนรายย่อยหลายพันคน ที่ยังคงต้องรอคอยความหวังลมๆแล้งๆต่อไป
ค่ะ และนอกเหนือจากรายละเอียดทางการเงินหรือข้อกฎหมายต่างๆ แล้วเนี่ย เรื่องนี้มันอาจทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองในมุมที่ใหญ่กว่านั้นเหมือนกันนะคะว่า ในยุคที่เต็มไปด้วยผู้นำที่มีเสน่ห์ มีวาทศิลป์ที่น่าเชื่อถือ และมีคำมั่นสัญญาที่ดูสวยหรู เราในฐานะคนทั่วไป จะมีวิธีแยกแยะระหว่างวิสัยทัศน์ที่ทำได้จริง กับเรื่องเล่าที่ชวนให้ลุ่มหลงได้อย่างไร นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องขบคิดกันต่อไปในโลกยุคนี้ค่ะ
กลับไม่ได้ไปต่อไม่ไหว อยู่กับความจริงที่ไม่มีใคร ถ้ารักคือการปล่อยงั้นฉันคงยังไม่เข้าใจมันเลย กลับไม่ได้ กลับไม่ได้ไปต่อไม่ไหว